เฮ้อ วันนี้เราต้องทำงานอีกแล้วสินะ พรวนดินแป๊บหนึ่ง เฮ้อ พรวนไป เฮ้อ ได้หญ้าแล้ว เราไปทำอะไรดีเนี่ย เดี๋ยวต้องไปทำตรงนี้อีกใช่ไหมเนี่ย เฮ้อ เหนื่อยชิบหายเลย อาหารก็ไม่ได้กิน อะไรก็ไม่ได้กิน เซ็งฮ่าวันนี้ เนี่ย ได้เมล็ดข้าวแล้ว เราต้องปลูกสินะ เฮ้อ ปลูก เฮ้อ ปลูกอีก เหลือแค่หนึ่งอัน เราต้องปลูกให้หมดเลย เฮ้อ ปลูกหมดแล้ว ต่อไปทำอะไรดีนะ เฮ้อ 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 เฮ้ย นั่นมันหีบนี่หว่า เปิดหีบแป๊บนึง เฮ้ย กระดูก โอเค เราต้องเอาไปคราฟดิ เนี่ยวางคราฟกัน เนี่ย เราก็ได้ผงแล้ว ผงช่วยให้เมล็ดข้าว เจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว เฮ้อ วิ่งไปวิ่งมาอาหารก็จะลดแล้ว เฮ้อ ต้องวางใส่สินะ เนี่ย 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 โตแล้ว เราก็ต้องเก็บผลผลิต โอเค ได้แล้วต้นหนึ่ง ได้แล้วอีกต้น โอเค ครบแล้ว ต่อไปเราก็ เอามาทำอะไรดีนะ ขนมปังหรือเปล่า เอาไปทำขนมปังดีกว่า คิดว่าอยากจะกินมากเลยขนมปังเนี่ย อยู่ไหนแหละโต๊ะครับ เจอแล้ว วางครับเลย ฮึบ ต้องใช้ต้นข้าว สามมัดสินะ หมดพอดี ได้ขนมปังแล้ว หยิบได้ ฮะ ได้แค่ก้อนเดียวเอง ทำอะไรได้เนี่ย อย่างน้อยก็กินประทังชีวิตเหรอวะ เฮ้อ เราต้องกินแล้วสินะ เท่านี้เราก็ไม่อดตายแล้ว